กะเหรี่ยงคอยาว บ้านห้วยเสือเฒ่า เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวที่อยู่ใกล้เมืองมากที่สุด รถยนต์สามารถเข้าถึง จึงมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเที่ยวชมกะเหรี่ยงคอยาวที่นี่เป็นจำนวนมาก กะเหรี่ยงคอยาวที่นี่จะมีประมาณ 20 หลังคาเรือน อพยพลี้ภัยสงครามเข้ามาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนานแล้ว ดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมวิถีชีวิตและถ่ายรูปกับกะเหรี่ยงคอยาวได้ นอกจากนี้บ้านแต่ละหลังจะมีการนำของที่ระลึกมาขาย เพื่อเป็นการสร้างรายได้ สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าและเครื่องประดับเล็กๆ น้อยๆ ราคาไม่แพง บ้านรักไทย ที่เที่ยวแม่ฮ่องสอน หมู่บ้านชาวจีนยูนนาน เล็กๆ ที่รายล้อมด้วยหุบเขาใหญ่ ได้บรรยากาศเหมือนวาร์ปไปเที่ยวจีน เป็นสถานที่ที่สวยงามมันลือโลก นักท่องเที่ยวปลอดภัย มั่นใจกับมาตรฐานความสะอาดชา พนักงานเจ้าหน้าที่ผ่านการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรค มีทั้งร้านอาหาร ขึ้นเรือชมวิวอ่างน้ำ ในบรรยากาศที่สวยงาม ปลอดภัย นักท่องเที่ยวสามารถแวะเยี่ยมเยือนในทุกฤดูกาลได้เลย คำว่าซูตองเป้ เป็นภาษาไทยใหญ่ แปลว่าอธิษฐานให้สำเร็จ หรือบางคนก็บอกว่าความสำเร็จ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสะพานซูตองเป้นั้น สร้างขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจกันของพระภิกษุ และชาวบ้านในหมู่บ้านกุงไม้สัก ที่ช่วยกันสานไม้ไผ่ เป็นแผ่นทอดยาวข้ามทุ่งนา ที่เจ้าของที่อุทิศพื้นนาถวายให้แก่วัดกลายเป็นสะพานไม้ไผ่ วัดแห่งนี้นับตั้งแต่สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด-19 เป็นต้นมา ปัจจุบัน วัดมีมาตรฐานเจลแอลกอฮอล์และเจ้าหน้าที่ที่สวมแมส อีกทั้งรับวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคอีกด้วย พระธาตุดอยกองมู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความสวยงามและน่าหลงใหล ใครมาแม่ฮ่องสอนต้องมาไหว้สักการะยังพระธาตุดอยกองมูอยู่เสมอ การท่องเที่ยวแบบ New Normal มั่นใจหายห่วง ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโรคที่สร้างมาตรฐานในการท่องเที่ยวให้ทั่วถึงกัน และแม้สถานการณ์โควิด-19 จะคลี่คลายลง แต่ยังคงขอความร่วมมือในการท่องเที่ยวด้วยการเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัย ในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก